นั่นคือการดับฝันของแพม แพมก็เลยเลิกที่จะเป็นครูเลิกคิดเลย ต่อไปนี้ฉันคงไม่เป็นครูได้แล้วล่ะ แพมเนี่ยเมื่อก่อนนะอยากจะเป็นครูมาก ซึ่งดิฉันเองก็ใฝ่ฝันมาตลอดว่าจะเรียนราชภัฏจันทร์เกษมเพื่อที่จะโตขึ้นมาแล้วจะไปเป็นครู พ่อเนี่ยทำเหล็กดัดมุงลวดเขาก็อยากจะให้ลูกได้ดีคนจีนเขาก็ส่งแพมมาเรียนกรุงเทพเพื่อที่ว่ากลับบ้านไปเนี่ยจะได้เป็นครูมีหน้ามีตา แต่ว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยมันไม่ได้เกิดอยู่ตรงที่ว่าไปเรียนแล้วประสบความสำเร็จหรือไม่มันเป็นแค่ว่าแพมเนี่ยไปเป็นครูผู้ช่วยสอนนะคะ ตอนช่วงปิดเทอมช่วงวันเสาร์อาทิตย์เพราะว่าเราได้เงินเดือนเดือนละ ห้าพัน เนี่ยมันไม่พอใช้ เราก็ต้องทำมาหากินไปด้วย ทั้งงานหนักงานเบาอีแพมสู้หมดนะคะ ก็เลยไปเป็นครูผู้ช่วย จะบอกว่าหลังจากไปเป็นผู้ช่วยเนี่ยก็ไปสมัครไป cast ผลงานเราดีไหมดี เราไปเป็นครูสอนศิลปะเราตั้งใจอยู่แล้วว่าเราเรียนจบไปเนี่ยเราจะไปเป็นครูสอนศิลปะนะคะแพมคิดว่าเฮ้ยฉันมีศักยภาพมากพอ ฉันวาดเขียนเก่ง ฉันเรียนดีพอประมาณเรียนไม่เก่งอะนะคะ วิชาอื่นๆ แต่ว่าวิชาวาดเขียนเนี่ยได้ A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  ตลอด เรื่องนี้มันเกิดตอนอยู่ปีหนึ่ง มันทำให้เปลี่ยนโลกชีวิตของแพมเนี่ยเปลี่ยนไป พอไปสมัครปุ๊บเนี่ยเราก็เป็นที่รักของนักเรียนมาก เด็กๆเนี่ยเขาจะชอบแพมและแพมก็เข้าใจน้องๆเขานะคะ พอเข้าใจน้องๆเขาน้องๆเขาก็แบบ happy ดีจังเลยมาเรียนค่ายการ์ตูนนะก็เราก็ดีใจอะนะที่เราได้ไปทำหน้าที่ตรงนั้นหูยมีความสุขมาก และชีวิตในอนาคตความเป็นครูของฉันต้องรุ่งโรจน์ต้องดีงามต้องตะการตาเป็นอาจารย์อย่างแท้จริงอะไรอย่างเงี้ยแพมก็เลยแบบโอ้ฉันภูมิใจจังเลยอะกลับบ้านก็มีความสุขแต่พอผ่านจากนั้นนะหนึ่งวันเนี่ยมันมีปัญหาแพมทำงานได้วันประมาณสองร้อยเอ๊ะหรือว่าร้อยกว่าๆไม่แน่ใจเนาะประมาณสองร้อยบาทนะคะค่ากินค่าใช้เท่าไหร่แล้วค่ารถไปศูนย์วัฒนธรรมเนี่ยจากบ้านแพมก็หลายตังค์แล้วเนาะเฮ้ยไม่เหลืออะไรอะแพมก็เลยตัดสินใจว่าเออโอเคตามนั้นทำก็ทำก็นั่งรถไปส่วนใหญ่ว่าแรกๆไปก็นั่งแท็กซี่ไปสรุปหมดค่ะไหนจะค่าข้าวค่าน้ำอีกเนาะก็เด็กก็ชอบมากรักมากพี่แพมน่ารักอะไรอย่างนี้แต่เรื่องมันก็เกิดขึ้นว่า ก็ยังอยู่ที่ตัวนี้นะคะ เราก็จะมาปัดคิ้วกันกับ โอ ดี บี โอ ก็ราคาร้อยนิดๆเนาะไปทำงานวันแรกเนี่ยมีความสุขจังเลยอะ happy ค่ะ ก็ happy มาก ก็คิดว่าเฮ้ยเราประสบความสำเร็จเราเป็นครูแน่นอนแล้วล่ะเราชอบที่จะอยู่กับเด็กเรา happy ที่ว่าจะได้ทำงานภาคภูมิใจมากกลับบ้านฝันหวาน แต่พอวันรุ่งขึ้นแพมก็ไปทำงานตามปกตินะคะ ก็นั่งรถไปศูนย์วัฒนธรรมเหมือนเดิม พอนั่งไปเสร็จปุ๊บกลายเป็นว่าแพมเนี่ยโดนเรียกเข้าห้องพักครู เข้าห้องพักครูคืออะไร คือห้องที่ว่าครูที่ผู้จ้างแพมมาเนี่ยเขาก็เรียกไปคุยว่าเออมีปัญหาอะไรแม้จริงๆน่าจะโทรบอกก็ได้เนาะไม่ต้องเสียค่ารถให้แพมเนี่ยเข้าไปในห้อง แล้วพูดกับแพมว่าเออเนี่ยมี น้องๆเนี่ยเขารักแพมมากเขารักมากถึงขนาดว่าเออชอบชอบพี่พี่คนนี้มากก็เลยไปพูดให้พ่อแม่ฟังว่าเนี่ยพี่คนนี้เนี่ยน่ารักจังเลยพูดเก่งคุยเก่งสอนดีดีอะไรเงี้ยเพราะเด็กประมาณ เจ็ดแปด ขวบอ่ะเขาก็แบบเฮ้ยชอบอะไรพี่แพมน่ารักก็เลยเข้าไปคุยกับพ่อกับแม่เขาแต่ทิ้งท้ายไปว่าพี่คนนี้หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเสียงเขาเนี่ยเหมือนผู้ชายแต่หน้าตาเขาเนี่ยเป็นผู้หญิงพี่เป็นผู้หญิงใช่ไหมพี่เป็นผู้หญิงใช่ไหมก็จะเกิดคำถามเด็กเขาก็อยากรู้อยากเห็นนะเนาะเขาก็ไม่ผิดนะคะเด็กไม่ผิดก็ถามพ่อแม่พอถามพ่อแม่ไปแล้วกลายเป็นว่าพ่อแม่ไม่ happy เขามาบอกครูว่าเนี่ยคือตัวอย่างที่ไม่ดีสำหรับนักเรียนโอ้แม่เจ้า ดังนั้นถ้าไม่เอาอีตุ๊ดนี่ออกจะไม่ให้ลูกมาเรียนนะคะเอาลูกออกหมดเลยเขาบอกว่าถ้าไม่เอากระเทยคนนี้ออกเนี่ยเขาจะไม่ให้ลูกมาเรียนเขาจะเอาลูกออกจากการเรียนการสอนในครั้งนี้แล้วก็ขอเงินคืนหมดผู้ปกครองประมาณเกือบสิบท่านเขาบอกว่าเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอาจจะทำให้ลูกเขาเนี่ยเป็นกระเทยได้คำว่ากระเทยนะที่นี้เนี่ยแพมจะพูดเลยนะคะว่าที่แพมเป็นอย่างนี้เนี่ยแพมเป็นสาวสองเนี่ยมีความเบี่ยงเบนทางเพศเนี่ยไม่ใช่เพราะพ่อแม่สอนไม่ได้ดูตัวอย่างที่ไม่ดีจากทีวีโทรทัศน์แต่นั่นมันคืออยู่ในกมลสันดานและจิตใจของแพมที่เป็นอย่างนั้นเองนะคะเพราะแพมมีความรู้สึกว่าแพมอยากเป็นผู้หญิงแต่ผู้ปกครองมายื่นคำร้องว่าถ้าเกิดไม่เอาอีตุ๊ดนี่ออกเขาจะเอาลูกเขาออกหมดเลยดังนั้นแพมจึงโดนไล่ออกขับไล่ไปเลยพร้อมไม่ได้เงินวันที่สองด้วยนะคะก็คือมาแหละเสียเปล่าและโดนไล่กลับบ้าน พอหลังจากนั้นเนี่ยพอแพมโดนบอกว่ากลับบ้านปุ๊บเนี่ยรู้สึกใจสลายเนาะว่าทำไมสังคมมันโหดร้ายขนาดนี้ทำไมเขาต้องไล่เขาต้องไล่เราอะโดยที่เราไม่มีความผิดใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นเลยอะคือสังคมสมัยนั้นอะมีความคิดที่ว่ากระเทยเนี่ยมันเป็นเพราะว่าการปลูกฝังการสอนการเลียนแบบมันมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยสังคมไทยเนี่ยคุณคิดในแง่ลบไปหรือเปล่าพ่อแม่คะคุณคิดในแง่ลบไปหรือเปล่าแพมตั้งใจทำมาหากินตั้งใจที่ว่าจะเป็นคนดีของสังคมเป็นแม่พิมพ์ของชาติอย่างถูกต้องแพมคิดดีทำดีมาตลอดเนาะแต่ตอนนั้นเนี่ยคือรู้สึกติดลบกับคำว่าการเป็นครูมากแพมบอกตรงนะแพมเดินร้องไห้กลับบ้านตังในกระเป๋าเหลืออยู่ประมาณร้อยเดียวมั้งก็ว่าว่าเออเดี๋ยวเรามาทำงานแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ตังค์สรุปตังก็ไม่ได้เดินร้องไห้กลับบ้านเสียใจมากร้องไห้มากนั่นคือการดับฝันของแพมแพมตอนแรกแพมไม่กล้าที่จะเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังด้วยซ้ำเนาะแพมอายนะว่าเออโดนไล่ออกอะไรเงี้ยแต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้อะสังคมเขาบอกเราแล้วว่าอาชีพครูเนี่ยเราทำไม่ได้แน่นอนตอนนั้นแพมก็ยังไม่ได้เจอคุณวิทย์นะเนาะแพมก็เลยรู้สึกว่า บนโลกนี้ฉันไม่เหลือใครแล้ว ฉันรู้สึกว่าฉันโดนทำร้ายจากสังคม โดนทำร้ายจากอาชีพครู นั่นคือการดับฝันของแพม แพมก็เลยเลิกที่จะเป็นครู เลิกคิดเลย ต่อไปนี้ฉันคงไม่เป็นครูได้แล้วล่ะ เดินร้องไห้กลับบ้าน แล้วหลังจากนั้นแพมก็ค่อยคุยกับแม่ร้องไห้กันหนักมากเลย ว่าเออทำไมต้องโดนอย่างนี้ ฉันทำผิดตรงไหนเหรอ ฉันเป็นคนที่ดีของสังคมมาตลอด แต่ทำไมแพมต้องเจออย่างนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันรู้สึกว่ามันโหดร้ายกับแพมมากในคำว่าอาชีพครู หลังจากนั้นแพมก็คิดลบเยอะมากนะกับการเป็นครูเนี่ย เครียด เครียดมากนะคะ ก็ติดลบเลยว่ากูจะเลิกเป็นครูแน่นอนแล้ว แต่ทำไงได้เราก็ต้องเรียนนะเนาะ เราก็ต้องเรียนต่อ ตรงนั้นน่ะมันดับฝันแพมจริงๆนะ มันไม่มีอะไรที่มันจะลงตัวแล้วก็สำเร็จรูป เพราะหลายคนบอกว่าแพมเนี่ยมาทำตัวรู้ดีมาสอนคนอื่นอะไรเงี้ย แต่แพมจะบอกเลยว่าการที่แพมได้ทำ YouTube เนี่ยมันเหมือนกับการเปิดโลกทัศน์ของแพมเป็นประโยชน์ให้คนอื่นได้ และหลายคนที่บอกว่าจะมาสอนทำไมรู้มากรู้ดีนักเหรออะไรอย่างเงี้ย แพมก็อยากจะขอโทษด้วยละกันนะคะ ถ้าเกิดว่าไอสิ่งที่แพมบอกไปเนี่ยไม่เป็นประโยชน์เนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่ะแล้วเราจะมาติดขนตาเนาะ เราเลือกขนตาที่บางๆนิดนึงนะคะทาแล้วก็เป่าให้หมาดก่อน การที่มี YouTube เนี่ยมันก็เป็นข้อดีว่าเออแพมได้เป็นครูอีกครั้ง และที่แพมตั้งใจว่าเปิดสอน แล้วก็ทำเป็นอาชีพเนี่ยอาชีพแต่งหน้าของแพมเนี่ยก็สามารถเป็นครูได้เหมือนกัน ซึ่งตรงนั้นเองอ่ะแพมว่ามันได้ประโยชน์ทำให้คุณได้รู้หลายๆคนได้มีอาชีพ ได้มีอาชีพหลักหรือเป็นอาชีพเสริมก็ตามใจแล้วแต่แต่มันแบบว่าเฮ้ยไม่อยากให้ประสบการณ์ที่ว่าโดนไล่ออกแล้วเดินร้องไห้แล้วเสียใจหนักมากอ่ะเกิดกับตัวคุณ แพมอยากจะเป็นครูที่ให้ความรู้แบบจริงจังให้คุณได้ใช้ประโยชน์จริงๆอ่ะพ่อก็ไม่รักแล้วนะคะ ก็มาหาความสุขว่าเอออยากจะให้ความรู้และให้ทุกคนรักแล้วก็ได้ความรู้ไปมากกว่านะคะ ก็แพมจริงๆเนี่ยไม่อยากให้คนอื่นเนี่ยโดนทำร้ายนะคะแพมก็เลยอยากจะขอร้องให้พ่อแม่ผู้ปกครอง หรือใครก็แล้วแต่ที่มีลูกนะคะ ว่าการที่เขาจะเบี่ยงเบนไปทางไหนก็แล้วแต่เนี่ยไม่ใช่เพราะแพมหรือเพราะสาวสองหรือว่าเพราะใครคนใดคนหนึ่งที่จะเบี่ยงเบน มันเป็นเพราะจิตใจและก็ความรู้สึกของเขาเองมากกว่า ไม่ได้แบบเฮ้ยสอนให้เป็นกระเทยเขาก็จะเป็นกระเทย สอนเขายังไงอ่ะได้อย่างนั้นแค่ความรู้สึกนึกคิด แต่ตัวเขาเองอ่ะต้องคิดให้ได้ว่าเขาอยากเป็นอะไรนะคะ โดนหนักมากนะคะแพมเองก็อยากเป็นตัวอย่างที่ดีค่ะ อยากจะให้น้องๆเขาเดินทางได้ถูกวิธี แพมเลยเลือกที่จะมาเป็นยูทูบเบอร์ตรงนี้ช่วยให้ความรู้เกี่ยวกับคนอื่นด้วยนะคะ แพมไม่อยากให้คนอื่นร้องไห้เหมือนแพมอย่างนี้ ไม่อยากให้คนอื่นเสียใจเหมือนแพมอย่างนี้ มันไม่ได้เป็นความพลาดของแพม แต่มันเป็น แต่มันเป็นสิ่งที่พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยกลัวกันไปเอง คิดกันไปเองว่าเราจะไปทำร้ายลูกเขา ลูกเขาจะเป็นอะไรที่ไม่ดีแล้วเขาจะพลาดเหมือนแพมจะเป็นเหมือนแพม แพมเลือกเกิดไม่ได้ แต่ว่าคุณเนี่ยให้โอกาสแพมได้ แพมไม่อยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับน้องๆคนอื่นโอ๊ยพอเล่าเรื่องนี้ก็จะร้องไห้ตลอดมัน
อืมไม่ร้องนะไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง ไม่ร้องนะเอากระดาษทิชชู่ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำต่อได้
ผ่านมาตั้งหลายปีแล้วยังเจ็บไม่หายอีกเหรอเนี่ย
อืมมันก็เป็นปมอย่างนี้แหละมันก็ยังอยู่ตลอดมันมันไม่เคยหายไปจากใจแพม
พักก่อนไป
ไม่เป็นไรโอเคได้ละถ้าใครนะคะดูคลิปนี้อยู่แล้วก็มีลูกมีหลานแพมจะบอกว่าเอ่อถ้าเด็กจะมีความเบี่ยงเบนเขาไม่ได้เบี่ยงเบนเพราะใครนะคะเขาเป็นด้วยตัวเขาเองเขาเลือกทางเดินของเขาเองอย่ารังเกียจแพมเลยว่าแพมเป็นอะไรยังไงอะก่อนแพมเลือกเกิดไม่ได้แต่แพมเลือกที่จะเป็นได้แพมเชื่อเพราะว่าแพมอ่านคอมเมนต์ของน้องหลายๆคนเขาก็บอกว่าเออเขารับจ้างแต่งหน้าเอ่อรับจ้างนู่นรับจ้างนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันที่มาเล่าให้ฟังเนี่ยมันก็เป็นปมในใจอยู่ตลอดแพมอยากสร้างความสุขให้ทุกคนไม่อยากให้ทุกคนมานั่งเสียใจเหมือนเรื่องที่ผ่านมาของแพมนะคะก็เชื่อค่ะว่าอาชีพครูอาจจะต้องร้องไห้อย่างนี้บ้างเหมือนกันแพมก็บอกว่าเออมันกันน้ำเนาะ <laughs> เหมือนก็จะเป็นข้อดีเนาะอืมสิ่งที่แพมเล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็นประสบการณ์นะคะอยากจะให้ทุกคนแบบว่าเออรู้ว่าสังคมเราเนี่ยมีทั้งแง่ดีและแง่เสียมันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกวางตัวและก็เลือกเอ่อที่จะเป็นนะคะไม่ได้หมายความว่าจะต้องขีดเส้นทางแล้วเราต้องเดินตามเส้นทางไปตลอดแพมอยากจะบอกว่าน้องๆพี่ๆทุกคนเนี่ยสามารถเลือกได้วันเก่าๆที่เคยเจ็บมาแล้วมันเป็นประสบการณ์ให้เราเดินต่อไปได้อย่างถูกต้องถูกวิธีนะคะเล่ากันแบบขำๆเป็นอรรถรสนะคะไม่ได้แบบว่าเอ่ยชื่อไม่ได้อะไรเนาะสิ่งที่เจอแย่ๆมันก็มีเหมือนกันแต่ว่าคุณอาจจะไม่รู้เพราะแพมเลือกแต่สิ่งดีๆที่จะมาเปิดเผยให้คุณฟังนะคะโอเคละอืม